นวนิยายเสียงเรื่อง อย่าร้องไห้เพื่อฉัน ประพันธ์โดย เพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ สี่สิบห้า ลดาวดีนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียงกว้างนั้น ในลักษณะอาการเลื่อนลอย จิตใจของหญิงสาวครุ่นคิดไปต่างๆนานา หลังจากกลับจากห้องนั่งเล่นแล้ว ดูจิตใจของตัวเองจะวุ่นวายซะเหลือเกิน หญิงสาวไม่รู้สึกผิด ที่ทำให้คุณหญิงวารินเป็นไปเช่นนั้น ต่อหน้าต่อตา ความสุขใจต่างหากที่เป็นความรู้สึกในเวลานี้ของเธอ น้องแพร หมอเกรียงไกรก้าวเข้ามาโดยไม่มีการเคาะประตู นอนคิดอะไรอยู่ล่ะลูก ร่างนั้นไม่ขยับเขยื้อน พ่อว่าลูกน่าจะไปดูคุณหญิงย่า ไม่หรอกค่ะ เสียงนั้นตอบออกมาอย่างรวดเร็ว แล้วเจ้าของเสียงก็พลิกกาย ขยับลุกขึ้นนั่งกลางเตียงนั้น สายตากวาดไปจนทั่วห้องกว้างนั้น ห้องนี้เมื่อก่อนคุณแม่มนเคยอยู่ แล้วจู่ๆเธอก็พูดออกมาเช่นนี้ หมอเกรียงไกรกระพริบตาหลายครั้ง ก่อนที่จะรู้สึกขนลุกกรูเกลียว โดยไม่มีเหตุผล เขากวาดสายตาไปรอบๆห้องนั้น ภายในห้องกว้างสีสันสดใส โทนชมพูนั้นประกอบด้วย โต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ มีเครื่องสำอางหลากหลายวางอยู่อย่างเป็นระเบียบ ถัดไปเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ โคมไฟสีน้ำเงินสดมองดูเด่น และมีหนังสือหลายเล่มวางอยู่อย่างเรียบร้อย หลังจากนั้นก็มีตู้แขวนเสื้อผ้าไม้สัก สลักสลาวงามหรู ด้วยลายกนก และลายดอกไม้เป็นเครือเถา ด้านหน้าของตู้เสื้อผ้านั้น เป็นกระจกใส มองเห็นเสื้อผ้าหลากหลายสีสันแขวนอยู่เรียงราย และเป็นกระโปรงเกือบทั้งสิ้น สำนึกบางอย่างบอกเกรียงไกรว่า ของเหล่านี้เป็นของมนชยา มนชยาผู้ซึ่งตายไปแล้ว สายตาของเกรียงไกร มองกวาดไปสะดุดกับภาพถ่ายของสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในกรอบสีน้ำเงิน และเหมือนเจ้าของภาพนั้นจะส่งยิ้มมาให้แก่เขาอย่างแสนซื่อและบริสุทธิ์ มนชยา น้องแพรกับพ่อ ก็เคยเข้ามาทุกวัน หลังจากที่แม่มนตายจากไป ห้องนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ พ่อเกรียง สายตาของเกรียงไกรมาสงบนิ่งที่ใบหน้าของลูกสาว ที่ไม่ผิดเพี้ยนไปจากใบหน้าสาวสวยในกรอบสีน้ำเงิน บนหัวเตียงเลยแม้แต่น้อย หนูจำได้ค่ะ จำได้เสมอ แม้เวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่ กี่ปี กี่เดือน เพราะชีวิตของน้องแพร มีเพียงแม่มนคนเดียว น้ำเสียงของลดาวดีก็เลื่อนลอย ดวงตาเหม่อมองสองแขน กอดหมอนใบหนึ่งแนบอก น้องแพร แล้วน้องแพรเอาพ่อไปไว้ที่ไหนล่ะจ๊ะ น้องแพรลืมพ่อเกรียงไปแล้วเหรอ แม้พ่อจะไม่ใช่พ่อผู้ให้กำเนิดหนูมา แต่พ่อก็รักหนูมากนะ ลดาวดีกระพริบตาทีๆ ก่อนที่จะมีน้ำใสๆ ไหลรินหยดลงมาตามร่องแก้ม หล่อนหันไปมองบิดาบุญธรรม ด้วยสายตาที่พร่าเลือนด้วยม่านน้ำตา พ่อเกรียง พ่อรักหนูมากนะน้องแพร อย่าร้องไห้สิลูก ไหนว่าจะเข้มแข็งไงลูก เกรียงไกรก้าวเข้ามาซุดกายลงบนเตียงนั้น ก่อนจะเลื่อนกายไปดึงร่างนั้นมาโอบกอดอย่างปลอบประโลมใจ อย่าร้องนะ เดี๋ยวแม่มนเขาจะไม่สบายใจ หากเห็นน้องแพรร้องไห้ในห้องนี้ หญิงสาวกอดเอวบิดาไว้ ซุกหน้าลงไปเหมือนจะหาความอบอุ่นที่ขาดหายไป จนเกือบตลอดชีวิต ก็เมื่อก่อนน้องแพรเคยมาร้องบ่อยๆ เมื่อก่อน เกรียงไกรหัวเราะออกมา เมื่อก่อน เมื่อสิบปีกว่านั้นเหรอจ๊ะ ตอนนั้นน้องแพรอายุเจ็ดขวบ ตอนนี้สิบเจ็ดสิบแปดแล้ว จริงสินะ ลดาวดียิ้มออกมา ตอนนี้น้องแพรโตแล้ว แม้จะไม่เท่าแม่มนในตอนนั้น แต่น้องแพรก็ตัวเท่าแม่มน อะไรอะไรก็เหมือนแม่มน พ่อเกรียงคะ มันสมควรเวลาหรือยัง ประโยคท้ายๆของหญิงสาวไม่อ่อนหวาน แต่ฟังดูขัดหูเกรียงไกรเป็นอย่างมาก ทั้งขัดหูและสะดุดใจ นี่หมายความว่าอะไร น้องแพร ถึงเวลาอะไรลูก หญิงสาวหัวเราะออกมาเบาๆ ฟังคล้ายเย้อหยัน และสาสมใจอะไรบางอย่าง ก็ถึงเวลาที่น้องแพรจะพบกับคุณหญิงย่านะสิคะ ไปเถอะค่ะพ่อเกรียง ไปดูคุณหญิงย่า ป่านนี้คงฟื้นแล้วมั้ง น้องแพร เกรียงไกรดึงร่างที่ผลุนผลันจะลงจากเตียงนั้นไว้ อะไรกันลูก เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ลดาวดีชะงัก อะไรคะพ่อเกรียง ก็ไหนว่าจะให้น้องแพรไปดูคุณย่าไงล่ะ หนู เกรียงไกรงุนงงและสับสนไปกับอารมณ์ของลูกสาว หนูแน่ใจแล้วนะ น้องแพร ว่า สบายมากค่ะ ว่าแต่ท่านนายพลกับคุณวรุษมีไล่น้องแพรออกมาจากห้องไม่ทันหรอ โทษฐานที่ทำให้คุณหญิงวารินเป็นลมชักอ่ะ เกรียงไกรอ่อนใจกับกิริยาและคำพูดของลูกสาวในเวลานี้เสียเหลือเกิน น้องแพรของเขาไม่เคยก้าวร้าวแบบนี้มาก่อนเลย แล้วนี่เพราะอะไร เธอจึงเปลี่ยนไปจากอ่อนหวานเป็นแข็งกระด้าง เพราะความแค้นแต่หนหลังงั้นเหรอ พ่อว่าหนูนั่งก่อนเถอะนะ พ่อจะไปดูลาดเลาทางโน้นก่อน ป่านนี้ท่านคงฟื้นแล้วล่ะพ่อว่า ก็ไปซะด้วยกันสิคะคุณพ่อ หญิงสาวยังดึงดันที่จะไปในเดี๋ยวนั้น เถอะค่ะพ่อเกรียง เกรียงไกรนิ่งไปอึดใจ พอดีประตูเปิดออก โดยที่หมอเกรียงไกรยังไม่ทันได้ตัดสินใจอะไร วรุษเป็นผู้เปิดประตูเข้ามา น้องแพร คุณย่าฟื้นแล้วจ้ะ ท่านอยากจะพบหนูมาก ไปกับพ่อ เออ กับผมเลยนะ ลดาวดีเชิดหน้าน้อยๆ ขณะสบตากับเขา ตกลงค่ะ ดิฉันจะไปกับคุณ เกรียงไกรขยับลงมายืน พร้อมๆกับลูกสาว เขามองสบตากับวรุษด้วยแววตาของคำถามวุ่นวาย แกไปด้วยสิ เกรียง ฉันเหรอ ใช่ ไปกันสองคน คุณแม่ต้องการพบแกด้วยนะ เวลานี้ท่านกำลังอารมณ์ดี เกรียงไกรเกาท้ายทอยแกรกๆ เดาอะไรไม่ได้เลยในเวลานั้น ร่างเล็กระหงที่ได้ส่วนสัตว์นั้น ก้าวเข้าไปในห้องของคุณหญิงวาริน ด้วยท่าทีที่มั่นใจในตัวเองมาก วรุษเดินนำเข้าไปก่อนแล้ว และเขาก็ไปยืนนิ่งๆ ข้างๆมารดาที่นั่งอยู่บนเตียง คุณหญิงวารินมองร่างนั้นอย่างไม่วางตา น้องแพร ท่านนายพลเอ่ยออกมา เมื่อเห็นลดาวดี เดินมาหยุดอยู่เกือบกึ่งกลางห้อง และหล่อนก็มองคุณหญิงวารินด้วยแววตาว่างเปล่า กราบคุณย่าซะสิลูก หล่อนก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด และยกมือไหว้แทนการกราบ ทุกคนคิดเอาไว้ว่าหล่อนจะต้องกราบ แต่นี่หล่อนไหว้ และเป็นการไหว้อย่างธรรมดาเต็มทน สวัสดีค่ะคุณหญิง ดิฉันน้องแพร น้ำเสียงของหล่อนเรียบเรื่อย เมื่อพูดจบ หล่อนก็มองตาคุณหญิงวารินอย่างเฉยเมย ไม่มีความผิดปกติใดๆเกิดขึ้น กับดวงตาคู่สวยนั้นเลย มันว่างเปล่าและเรียบสนิท น้องแพรของย่า น้ำตาของคุณหญิงวารินไหลพรากลงมา เสียงที่เอ่ยออกมาก็สั่นระริก ร่างที่ยืนสงบนิ่งอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่เด็กหญิงตัวน้อยๆที่เคยน่ารักอีกต่อไปแล้ว หล่อนดูแข็งไปทั้งตัวและหัวใจ หล่อนก็คงจะแข็งไปหมดแล้ว รอยอาลัยในอดีตไม่หลงเหลืออยู่เลยหรือสำหรับหัวใจของหล่อน คุณหญิงมีธุระอะไรกับดิฉันหรอคะ ถึงได้ให้ลูกชายไปตามดิฉันมา กรุณาบอกมาเถอะค่ะ น้องแพร วรุษสุดจะทนกับวาจาของหญิงสาว กับเขาหล่อนจะพูดอะไรเขาทนได้ แต่กับแม่ของเขา ท่านจะรับอะไรได้ ร่างกายก็อ่อนแอ จิตใจท่านก็มีแต่ทุกโศก ตรมตรอมกับอดีตมานานวัน อะไรหรอคะ คุณวรุษ หล่อนผินหน้ามาทางเขา สบตาวาว อย่างไม่พรั่นพรึง ริมฝีปากบางนั่นเหยียดยิ้มน้อยๆ คล้ายจะย้อหยัน ดิฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า เธอ เขาเม้มปาก สบตากับเกรียงไกรอย่างเจ็บปวด เธอคิดว่าเธอถือแต้มอะไรไว้ ลดาวดี เธอคิดว่าเธอเหนือกว่าใครที่นี่งั้นเหรอ อ๋อเปล่าหรอกค่ะ หน้าหล่อนยังคงเชิด แววตานั่นฉายแววแสงเจิดจ้า คือดิฉันไม่ได้ถืออะไรเลย มาตัวเปล่า ก็เหมือนกับตอนไปนั่นแหละ ไม่มีอะไรไปเลย มีแต่ตัว วรุษ อย่าทะเลาะกับลูก คุณหญิงวารินซับน้ำตาจนแห้ง และพยายามไม่ให้ไหลออกมาอีก เห็นแก่แม่เถอะนะ เราพูดกันดีๆ น้องแพร หนูไม่รักย่าเคารพย่า ก็ไม่ว่าอะไรหรอก ไม่ว่าเลยสักคำนะ ประโยคหลัง คุณหญิงหันมาพูดกับลดาวดีตรงๆ ในตาของนางยังแดงช้ำ หญิงสาวยืนตัวตรง และหันหน้าจากวรุษมามองคุณหญิงแทน และในตาของหล่อนยังคงว่างเปล่าดุจเดิม ย่าคิดถึงหนู ย่าแก่แล้ว หนูจะให้อภัยย่าไม่ได้ ย่าก็ไม่โกรธ ย่าเพียงแต่อยากเห็นหนูก่อนจะตายเท่านั้น เพราะหนูเป็นคนเดียวที่ได้ใช้นามสกุลวโรพงศ์ ลดาวดียังคงยืนเงียบเช่นเดิม ทั้งที่ใจเดือดพล่าน หล่อนไม่ใช่วโรพงษ์ไม่ใช่แน่นอน หล่อนเป็นเพียงลูกติดท้องแม่ มาอาศัยใบบุญของที่นี่อยู่ กระทั่งโชคชะตาเล่นตลกกับชีวิต หล่อนจึงต้องมีอันเป็นไปจากที่นี่ นอกจากดารุธแล้ว วโรพงษ์ก็มีเพียงหนูคนเดียวเท่านั้น แต่ดิฉันไม่ใช่วโรพงษ์โดยสายเลือด หล่อนแย้งออกมาในทันที ดิฉันก็พยายามที่จะไม่ใช้สกุลของท่าน ดิฉันใช้ของพ่อเกรียงมาตลอด วโรพงษ์ของท่านไม่มาแปดเปื้อนกับคนชั้นต่ำแบบดิฉันหรอก หนู เกรียงไกรดึงลูกสาวเข้ามาใกล้ๆ ดวงตาที่เคยฉายแววแห่งความเมตตาปราณี บัดนี้มองดูน่ากลัว เหมือนเขาพยายามจะบังคับหล่อนด้วยสายตา นั่นทำให้ลดาวดีเงียบเสียงไป แต่ปากเม้มสนิท ดวงตาขุ่นขวางอย่างขัดใจ น้องแพร คุณหญิงวารินเฝ้าเพ่งพิศดวงหน้าอ่อนเยาว์สวยสดของหล่อนอย่างเอ็นดู ไม่ถือโกรธคำพูดต่างๆของหล่อนที่ทิ่มตำใจให้เจ็บปวด นางเลี้ยงเด็กสาวคนนี้มากับมือตั้งแต่เกิด ทำไมนางจะไม่รักใคร่ใยดี แม้จะไม่ใช่สายเลือด แต่นางก็รัก ความรักของนางยากที่ใครจะมาทำลายได้ แม้ครั้งหนึ่งนางจะเคยทำร้ายเด็กคนนี้ โดยการผลักไสไปจนสุดขอบฟ้า แต่การกระทำของนางครั้งนั้น มันเปรียบเสมือนดาบสองคม ที่ย้อนมาทิ่มแทงหัวใจของนางให้เจ็บปวด จนเกือบตลอดชีวิต ย่ารักหนูนะลูก รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย แม้ว่าครั้งหนึ่งย่าจะเกลียดหนู เสือกใส่ให้หนูไปจนพ้นวโรพงษ์ อย่าทำร้ายจิตใจหนู เวรกรรมครั้งนั้น มันย้อนกลับมาสนองย่าแล้ว อย่าทรมานใจ ย่าคิดถึงหนู น้องแพรของย่า อย่าเกลียดย่าเลยนะ น้ำเสียงของคุณหญิงวารินสั่นสะท้าน น้ำตาที่ห้ามเอาไว้ไหลพรูลงมาอีก นางกางแขนสองข้างออก มาหาย่าหน่อยสิน้องแพร ย่า อย่างที่ทุกคนไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ ลดาวดีโผผวาเข้าหาคุณหญิงวารินในทันที พร้อมกับเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวน คุณย่า น้องแพร น้องแพร คุณหญิงวารินโอบกอดร่างเล็กนั้นไว้แนบแน่น นางกดศีรษะนั้นไว้แนบอก น้ำตาไหลหยด ไหลลงบนเส้นผมสลวยของลดาวดี คุณย่าคะ คุณย่าไม่รักหนู ใจที่เคยตั้งไว้แข็งแกร่งของหล่อน บัดนี้หลอมละลายราวกับน้ำแข็งต้องลมหนาว อกใจสั่นไหวระรัว ความผูกพันด้วยสายใยแห่งรัก ที่ขดตัวนิ่งอยู่ก้นบึ้งของหัวใจมาเนิ่นนาน บัดนี้แตกกระสานซ่านเซน จนเต็มไปหมดหัวใจแล้ว ใครบอกหนู คุณหญิงยังคงร้องไห้ไม่หยุด นางสะอื้นไห้จนตัวโยน อย่ารักหนูนะน้องแพร รักมากกว่าใครในโลกนี้ หนูไม่รู้หรอกนะ ว่าย่าน่ะทุกข์ทรมานเพียงใด ย่ารักหนูลูก ย่ารักน้องแพร จริงเหรอคะ น้ำตาของหล่อนพร่างพราย จนม่านตาฝ้าฟาง แต่หล่อนก็แลเห็นท่านนายพลเคลื่อนร่างเข้ามาใกล้ๆ ใช้มือขวาสัมผัสที่เรือนผมของหล่อน และลูบไล้ไปมาอย่างแผ่วเบา จริงสิลูก น้องแพรเคยเป็นที่รักของปู่กับย่ายังไง ก็ยังคงเป็นอยู่ ปู่กับย่าเหมือนไม้ใกล้ฝั่งเต็มทนแล้ว หล่อนค่อยๆผละจากคุณหญิงวาริน แล้วหันมาทางท่านนายพล ร่างสูงใหญ่นั้นมองดูหน้าอบอุ่น ดวงตาของท่านฉายแววแห่งความปราณีลึกซึ้ง ท่านมองดูลดาวดีเต็มตา ก่อนจะดึงร่างเล็กนั้นเข้าไปกอดอย่างแผ่วเบา ทนุถนอม เจ้ากลับมาเป็นหลานปู่กับย่านะ ลดาวดี ไม่มีเสียงตอบจากหญิงสาว หล่อนซบหน้าลงบนแผ่นอกอันอบอุ่นของผู้เป็นปู่ สำนึกส่วนลึกบอกหล่อนว่า อกนี้แหละที่หล่อนเคยเคล้าคลอเคลียมาตั้งแต่เด็กๆ สัมผัสต่างๆที่ท่านมอบให้เวลานี้ ก็เหมือนครั้งเก่าก่อนที่หล่อนเคยได้รับ คุณปู่คะ จบบทที่สี่สิบห้า